มากับพี่นิว
เปล่าค่ะไม่ได้มากับใช่ค่ะพี่นิวขึ้นไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วค่ะ
แยกกันมา ทำไมไม่ควงกันมาแบบว่าเหมือนคู่อื่น
ก็ คือพี่นิวต้องขึ้นไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวก่อนแล้วนายยังแต่งตัวไม่เสร็จค่ะ
ไปส่งไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ได้
เหมือนจะไปส่ง ๆเดี๋ยวไปส่งไปเสร็จงานแล้ว
ไม่ค่ะไม่
เอาถามเลยแล้วกันเนาะล่าสุดมันเหมือนมีโรคจิตเข้ามาป่วนในIG
อ๋อใน IG ใช่ไหมคะก็นาวมองเป็นเรื่องขำๆค่ะเป็นเรื่องตลกเพราะว่าคิดว่าเวลาเราทำงานกับใครเราก็อยากจะลงโปรโมทละครแล้วแบบเรามีละครเรื่องนี้อยู่เรื่องนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเรื่องส่วนตัวของคนคนนั้นเราก็ไม่ขอยุ่งเพราะว่าเขาก็ไม่ได้รู้จักนาวดีพอแล้วนาวก็ไม่ได้รู้จักเขานาวไม่สนใจ
ส่วนตัวคิดว่าแรงไหมคะ
แต่เหมือนเขาก็โพสต์มาแรงเหมือนกันนะ
แรงไหมหรอ
คำพูดที่พิมพ์
ก็แรงนะก็แรงแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจคำพูดของคนแบบนั้นนะคะ
พี่นิวว่าไงบ้างเพราะเหมือนเขาแท็กไปหาพี่นิวด้วย
พี่นิวไม่ได้ว่าอะไรเลยค่ะพี่นิวบอกว่าไม่ต้องไปสนใจปล่อยไปอย่าพูดอะไรก็พูดคือจริงๆนาวอะบล็อกเขาไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วเขาก็เหมือนสมัครเข้ามาใหม่อีกว่านาวอีกแล้วก็เลยงั้นก็จะทำอะไรก็ทำแล้วกัน
ตอนแรกเราเห็นเราตกใจไหมคะเพราะมันก็เป็นคำที่รุนแรง
ตกใจไหมหนูว่าดารากับของแบบนี้มันเป็นของคู่กันหนูว่าหนู เตรียมรับคำอะไรแบบนี้ไว้อยู่แล้วล่ะค่ะ
มีทั้งคนชอบ
แฟนคลับเราเข้าใจกลัวแฟนคลับเราจะเข้าใจผิด
มันส่ง
แฟนคลับไม่นะคะแฟนคลับเข้าไปว่าคนนั้นด้วยซ้ำแบบแค่ถ้าเกิดถ้าดูนะคะจะเห็นว่าแบบแฟนคลับหนูเข้าไปแบบไปตอบโต้อะไรเงี้ย
แบบ
มันส่งผลกระทบอะไรกับเรามั่งไหมคะสภาพจิตใจอะไรเงี้ย
สภาพจิตใจอะไร
ไม่เลยค่ะไม่เลยไม่เลย
เรียกว่าปล่อยผ่านไปเลยใช่ไหมคะเรื่อง
ปล่อยผ่านไปเลยค่ะหนูไม่ลบด้วย <laughs> ไม่มีค่ะไม่มีใครว่าอะไรเลยค่ะ
เราจะต้องแบบว่าจัดการยังไงกับIG เราไหมหลังจากนี้อะไรเงี้ย
โอ้ยไม่เลยค่ะไม่เลยไม่เลยจริงๆคือเราอยู่ตรงนี้เราไม่ได้เป็น private เราไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้วคือเราเป็นคนของสาธารณะอยู่แล้วค่ะ
ต่อไป
แม่ว่าไงบ้างแบบว่า
ให้คุณแม่ดูคุณแม่ก็บอกปล่อยไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็หนูก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วตรงนี้ค่ะ
ต่อไปเวลาจะถ่ายรูปกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังเป็นพิเศษนะครับดาราด้วยกัน
กับดาราด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเป็นละครที่เราต้องโปรโมทเราก็ลงปกตินะหนูก็ไม่ได้คิดว่าแบบเอ้ยเราจะลงอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเราก็ลงปกติคือไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วอะค่ะ
ลงสร้างกระแสอะไร กับพี่
โอ้ยสนิทกันมากเพราะว่าเราเจอกันสองเรื่องทั้งคมพยาบาทแล้วก็อาตีตาด้วยสองเรื่อง
เขาเป็นยังไงบ้างเหมือนโดนพาดพิงไปด้วย
ไหมเหรอโอ้ยไม่มีอะไรเลยคนนี้ยิ่งไม่มีอะไรเข้าไปใหญ่เลยคือเขาก็บอกหนูว่าไม่ต้องไปสนใจอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อันนี้บล็อกไปใหม่หรือยังคะคนนั้น
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ปล่อย
ปล่อยไว้ยังไง
ปล่อยไว้เลยค่ะตอน
เขาอยากทำอะไรตามสบายเลย
อยากทำอะไรทำเลยค่ะ
แล้วความสัมพันธ์กับพี่นิวตอนนี้เป็นยังไง
อ่ะ เออ
ความสัมพันธ์
ของพี่นิวอะคะ ก็คุยกันเรื่อยๆอะค่ะยังไม่ได้เป็นแฟนกันก็
ยังไม่ขยับสักที
ยังไม่ขยับสักที
นะ
ยังค่ะยัง
ทำไมคะพี่เขายังไม่ผ่านหรือยังไง
ทำไมยังใจแข็งอยู่คะ
ไม่คือหนูยังแบบยังเด็กอยู่อะแล้วก็คือแบบคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วงก็คิดว่าคุยกันไปอย่างนี้เรื่อยๆจะดีกว่าถ้าวันหนึ่งมันใช่มันก็คงใช่เองอะค่ะ
พี่นิวเขาก็ไม่แบบว่าคุกเข่าขอเป็นแฟนอะไร
อ๋อไม่
มี moment นั้นหรือยังคะขอเป็นแฟนอะไร
ไม่มีค่ะไม่มี
<laughs>